จอมเทพโอสถ ตอนที่ ห้าสิบสอง ไปขอโทษ เข้าใจแล้ว ข้าจะไป ข้าสัญญาข้าจะไปขอโทษด้วยความจริงใจ และไปขอโทษที่ข้าทำกริยาที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้ ท่านพอใจหรือไม่ เฟินฉีหลัวไม่มีทางเลือกใดๆ ดังนั้นนางจึงต้องยอมขอโทษอย่างเดียว ดีมาก เอาล่ะ ด้วยเหตุใดเจ้าถึงมาที่นี่ล่ะ โดยปกติแล้วหลานของนางจะไม่ค่อยโผล่ออกมาให้เห็นหน้ากันง่ายๆ ยกเว้นจะมีเรื่องจริงๆ น่ะสิ หากท่านไม่ถามข้าก็คงลืมไปแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นจู่ๆนางก็นึกขึ้นมาได้ฉับพลัน ที่จริงข้าจะมาบอกลาท่าน ข้าจะกลับไปยังเมืองหลวงในอีกห้าวันข้างหน้า เพื่อไปสอบเลื่อนนักหลอมโอสถ หากข้าสอบผ่านข้าก็จะมีตำแหน่งเทียบเท่ากับท่าน เฟินฉีหลัวกล่าวด้วยความภูมิใจ แล้วเจ้าเอาความมั่นใจมาจากไหน อย่างเจ้านะหรือ จะมาเป็นนักหลอมโอสถอย่างข้า ทันทีที่ได้ยิน เฟินหลัวปิงก็ถามนางกลับอย่างไม่มั่นใจในตัวนาง การก้าวสู่นักหลอมโอสถนั้น มันช่างแตกต่างจากเส้นทางการต่อสู้อย่างสิ้นเชิง เพื่อก้าวสู่นักหลอมโอสถในระดับอาจารย์อย่างเฟินหลัวปิงนั้น จะต้องมีพลังขั้นต่ำอยู่ในอาณาจักรหลอมวิญญา แต่ไม่ใช่ว่าผู้ที่จะก้าวเข้ามาสู่อาณาจักรนี้ได้จะสามารถเป็นได้ทุกคน เฟินฉีหลัวได้สำเร็จอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณมานานแล้ว แต่นางก็ไม่เคยผ่านสอบเลื่อนนักหลอมโอสถระดับอาจารย์เลยสักครั้ง ถึงแม้ว่านางจะเป็นถึงอันดับสามแห่งนักหลอมโอสถก็ตาม นั่นแสดงให้เห็นถึงความยากของการสอบนี้ว่ามันยากเพียงใด เฟินฉีหลัวโมโหและตอบกลับไปว่า มีอาจารย์คนไหนมั่งที่ดูถูกหลานตัวเอง ไม่มีอาคนไหนแช่งหลานตัวเองให้สอบตกเช่นนี้หรอก เฟินหลัวปิงเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยและบ่นพึมพำกับตัวเองว่า การสอบเลื่อนระดับงั้นหรือ ข้าล่ะสงสัยจริงๆว่า หากเป็นเย่หยวนล่ะก็ เขาจะไปได้ไกลแค่ไหนกัน ดูจากฝีมือของเขาแล้ว เขาอาจจะสอบผ่านตำนานนักหลอมโอสถระดับสูงเลยก็ได้ เอาล่ะชีหลัว พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปเยี่ยมเย่หยวน ข้าจะต้องพาเย่หยวนไปสอบร่วมกับการสอบเลื่อนระดับกับเจ้าด้วย ฮึม ฮิฮิ ไหนว่าเขาเป็นเพียงผู้ช่วยของท่านมิใช่หรือ เอ๊ะ หรือว่าระหว่างท่านกับเขามีความสัมพันธ์อะไรกันบางอย่าง ตั้งแต่ข้ามาถึงข้าก็ได้ยินท่านพูดแต่ชื่อเย่หยวนมาตลอด เฟินฉีหลัวหัวเราะขึ้น นี่เจ้า ดูเหมือนว่าเจ้าอยากโดนตี เดี๋ยวเจ้าจะโดนไม่น้อย ในขณะที่พูดใบหน้าของนางก็เริ่มแดงขึ้นอีกครั้งด้วยความเขินอาย จากนั้นอาและหลานก็เริ่มตีกันตามประสาครอบครัว จากตีกันไปสักพักหนึ่ง เฟินฉีหลัวก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ พร้อมกับถามอาหญิงว่า เย่หยวนงั้นหรือ ข้ารู้สึกว่าคุ้นกับชื่อนี้อย่างมาก อ๋อ ใช่แล้ว เขาคือคนที่ต่อสู้การประลองความเป็นความตายนี่เอง อ้าว เจ้าเพิ่งรู้หรือ ในตอนนี้ชื่อของเขานั้นดังไปทั่วสำนักเลย เจ้าก็คิดว่าเจ้าจะเพิ่งนึกออกในเวลาแบบนี้ เจ้ายังไม่รู้สิว่าในเช้าวันนี้เขาสามารถสอบผ่านเลื่อนระดับวาดเดียวถึงสามระดับ และในตอนนี้เขาได้กลายมาเป็นศิษย์ระดับปฐพีแล้ว ด้วยพลังเพียงระดับสี่เท่านั้น ข้าว่าในอนาคตอันใกล้เขาอาจจะมาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของเจ้าแน่นอน ระวังตัวไว้เถอะ เฟินหลัวปิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เฟินฉีหลัวได้แต่อ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง สักพักนางถึงตั้งสติได้และถามอย่างประหลาดใจว่า ไม่น่าเชื่อ เขาเป็นผู้ชายที่น่าทึ่งจริงๆ ดูเหมือนว่าสำนักดานวูสาขารัฐฉินแห่งนี้ ไม่ได้มีผู้ที่มีเปี่ยมด้วยพรสวรรค์แบบนี้มานานแล้ว เขานี่น่าสนใจจริงๆ เมื่อพูดคุยกันเสร็จนางก็ขอตัวกลับที่พัก และเฟินหลัวปิงก็ได้หยิบพู่กันทั้งสองขึ้นมา แล้วซ้อมวาดสองมืออีกครั้ง เมื่อวงกลมและสี่เหลี่ยมที่ออกมาจะหงิกๆงอๆก็ตาม แต่นางก็ไม่ยอมแพ้ และได้ฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันรุ่งขึ้นเฟินหลัวปิงและหลานสาวของนางกำลังมุ่งหน้าไปที่พักของเย่หยวน และเมื่อถึงก็พบหญิงสาวรูปงามคนหนึ่งกำลังยืนเฝ้าประตูอยู่ ซึ่งนั่นก็คือลู่เอ๋อนั่นเอง ขออภัยท่านทั้งสอง นายน้อยของข้ากำลังพักฟื้นร่างกายอยู่ จากบาดแผลที่เพิ่งได้รับมา และเขาก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปทั้งนั้น ลู่เอ๋อกล่าวดูออกมาอย่างเย็นชา เฟินฉีหลัวรู้สึกได้ถึงอารมณ์ของนางในทันที นี่อย่ามาโกหกกันหน่อยเลย บาดแผลแค่นั้นนะหรือ จะต้องถึงขั้นพักฟื้นกันเลย อาหญิงของข้าและข้ามาที่นี่เพื่อมาขอโทษ และข้าจะต้องการอะไรอีก แม้ลู่เอ๋อจะมีสีหน้าที่สดใสและน่ารักตลอดเวลา แต่เมื่อหญิงสาวนางนี้กล่าวแบบนี้กับนายน้อยของนาง สีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปทันที เมื่อวานนี้นางได้เห็นนายน้อยของนางกลับมาที่พัก โดยมีสภาพที่บาดเจ็บแบบนี้ หัวใจของนางก็รู้สึกเจ็บปวด และในตอนนี้เฟินฉีหลัวก็ไม่มีความจริงใจเลยสักนิดที่จะขอโทษนายน้อยของนาง ดังนั้นนางจึงไม่จำเป็นจะต้องทำตัวสุภาพกับเฟินฉีหลัวอีกต่อไป บาดเจ็บเล็กน้อยงั้นรึ แม้แต่ข้าเองก็ยังไม่รู้เลย แล้วเหตุใดท่านถึงรู้เพียงนี้ แต่ช่างเถอะ สิ่งที่ข้าอยากรู้จริงๆคือ ทั้งๆที่มาอยู่หน้าบ้านคนอื่นแท้ๆ แต่เหตุใดถึงทำกริยาเช่นนี้ ใครกันที่สอนมารยาทท่าน คำว่าขอโทษนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะพูดก็ได้ แต่จะต้องรู้สึกสำนึกจากใจจริงเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์กล่าวออกมาได้ และหากพวกท่านยังไม่มีความสำนึกแบบนี้ ข้าก็หวังแค่ว่าในอนาคตพวกท่านทั้งสองโปรดอย่ามายุ่งกับนายน้อย และตระกูลของข้าอีกเลย หวังว่าจะไม่ได้เห็นหน้าอีกเป็นครั้งที่สอง ลั่วเอ๋อกล่าวลาพวกนางไปในทันที ทันทีที่เฟินฉีหลัวได้ยินแบบนั้น นางก็อ้าปากเตรียมจะสวนกลับ แต่เฟินหลัวปิงก็นำมือออกมาปิดปากนางไว้ซะก่อน หากคำพูดที่จะพูดต่อไปนี้หลุดออกไป นางคงทำลายโอกาสที่เหลืออย่างย่อยยับแน่นอน เอาล่ะ ลู่เอ๋อ ทั้งหมดเป็นความผิดของพวกเราเอง โปรดอย่าถือโทษโกรธกันเลย ความจริงแล้วฉีหลัวไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลย นางแค่เป็นคนตรงไปตรงมา และดูจะตรงเกินไป และบาดแผลของนายน้อยของเจ้า เกิดจากนางเอง นางเข้าใจผิดจนได้พลั้งมือลงไป และจบด้วยการทำร้ายนายน้อยของเจ้าอย่างที่เห็นแล้วจริงๆ ในหัวใจของนางนั้นรู้สึกผิดอย่างมาก ลู่เอ๋อ เจ้าไม่จำเป็นจะต้องให้อภัยเรื่องปากของนางก็ได้ แต่ที่พวกเรามาหาเขาในวันนี้ ก็เพื่อมาขอโทษเขาจากใจจริงๆ และก็ยังมีเรื่องสำคัญที่จำเป็นจะต้องมาบอกเขาอีกด้วย โปรดให้พวกข้าเข้าไปเถอะ เฟินหลัวปิงกล่าวออกมาด้วยความจริงใจ ทันทีที่สิ้นเสียงของเฟินหลัวปิง จู่ๆเย่หยวนก็ตะโกนออกมาจากภายในบ้านว่า ลู่เอ๋อบอกเขาว่าข้าไม่ได้อยู่ข้างในนี้ ทั้งสามคนที่อยู่นอกบ้านต่างพากันพูดไม่ออก เฟินฉีหลัวโมโหทันทีที่ได้ยินเขาพูดกวนประสาทเหล่านี้ของเย่หยวนและนางตั้งท่าที่จะพังประตูเข้าไปแล้วในขณะนี้ แต่ก็ถูกดึงออกมาโดยเฟินหลัวปิง ถ้าเจ้าสร้างปัญหาอีกครั้ง คราวนี้เจ้าก็เตรียมตัวกลับวังไปได้เลย เฟินหลัวปิงกล่าวเตือนหลานสาวของนางด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น เห็นได้ชัดว่านางรู้สึกเหนื่อยใจกับหลานสาวคนนี้จริงๆ เฟินฉีหลัวไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่อได้ยินคำเตือนที่เด็ดขาดจากอาหญิงของนาง จากนั้นเฟินหลัวปิงก็ได้ตะโกนไปเย่หยวนว่า เย่หยวนเมื่อวานนี้มันเป็นความผิดของฉีหลัวเอง และตัวข้าเองก็ขอโทษในนามของนางด้วย แล้วตัวข้าเองก็ขอโทษที่ทำให้เจ้าลำบากใจมาตลอด ข้าสัญญาข้าจะไม่บังคับให้เจ้ามาเป็นผู้ช่วยของข้าอีกแล้วในอนาคต เจ้าว่าดีไหม เอี๊ยด ประตูไม้เปิดออก และเย่หยวนก็ปรากฏตัวออกมา ท่านพูดแล้วนะ สตรีที่ดีมักจะไม่ผิดคำพูด อะไรที่พูดไปแล้วมันก็ไม่อาจย้อนกลับได้ เย่หยวนในตอนนี้ก็แข็งแรงดี แล้วไหนล่ะที่บอกว่าเจ็บ เย่หยวนนี่เจ้า เฟินฉีหลัวมองไปยังเย่หยวนและนางก็อยากจะซัดดาบออกไปฟันเย่หยวนให้เป็นชิ้นๆเหลือเกิน แต่นางก็ถูกห้ามโดยเฟินหลัวปิงอีกครั้ง ข้า ข้า อะไร ข้าคิดว่าข้าจะกลัวเจ้าเพียงเพราะเจ้าติดอันดับในหอนักสู้ จนกว่าข้าจะสำเร็จอาณาจักรหลอมรวมวิญญา ข้าจะมาจัดการกับเจ้าด้วยมือเพียงข้างเดียว เย่หยวนไม่พอใจหญิงสาวนางนี้อย่างมาก ที่ผ่านๆมา เฟินฉีหลัวได้ชื่อว่าเป็นดอกไม้น้ำแข็งแห่งสำนักดานวูมาตลอด เนื่องจากไม่ว่าสถานการณ์ใด นางก็ยังคงความเยือกเย็นได้ตลอด และนางก็ไม่เคยสนใจผู้ใดเลยสักคน แต่เมื่อนางได้พบเย่หยวนเมื่อวานนี้นางก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนทันที จากดอกไม้น้ำแข็งได้กลายเป็นคนบ้าเป็นที่เรียบร้อย การที่เย่หยวนพูดท้าทายนางแบบนี้ อย่างกับว่าเขาได้เดินเข้ามายังประตูนรกด้วยตัวเองชัดๆ แท้จริงแล้วประโยคขู่แบบนี้จะต้องเป็นนางพูดกับเย่หยวนสิ อาหญิง ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ข้าจะไปฆ่าเจ้านี่ ฮึม รอเจ้าก้าวข้ามอาณาจักรหลอมวิญญา ทำไมให้โง่ล่ะ เจ้าต้องตายในวันนี้ เฟินฉีหลัวดิ้นอย่างสุดใจ แต่จะดิ้นแค่ไหนนางก็ไม่สามารถหลุดจากพันธนาการของอาหญิงได้เลย ได้แล้วเจ้าลองดิ้นมากกว่านี้สิ ถ้าเจ้ากล้า เฟินหลัวปิงตะโกนใส่เฟินฉีหลัว และคำพูดของนางก็ทำให้ฉีหลัวหยุดลง เย่หยวนหากเจ้าไม่ต้องการที่จะมาเป็นผู้ช่วยของข้า ข้ายอม แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าข้อหนึ่งก่อน หากเจ้าทำได้ข้าก็จะปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ เฟินหลัวปิงกล่าวอย่างสงบ เมื่อได้ยินคำพูดของนาง คิ้วของเย่หยวนก็กระตุกขึ้นทันที หญิงสาวนางนี้อาจดูมีเหตุมีผล แต่ในความเป็นจริง นางนั่นไร้เหตุผลสิ้นดี ในครั้งก่อนหน้านางก็พูดแบบนี้ และท้ายเขาก็ติดดักนางไปเต็มๆ และตอนนี้เขาจะมีอะไรรับประกันว่าครั้งนี้นางจะไม่ได้วางแผนอะไรเอาไว้ สัญญาอะไรบอกมาก่อน จะดีมาก หากไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาบังคับข้า เย่หยวนได้กล่าวออกไปเพื่อสร้างหลักประกันให้กับตนเอง แต่นางก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร นางเพียงแค่ยิ้มหวานแล้วกล่าวว่า ในอีกสี่วันข้างหน้า ทางสำนักแห่งนี้จะมีการจัดสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถขึ้นที่เมืองหลวง และข้าก็อยากให้เจ้าเข้าร่วมการสอบในฐานะส่วนหนึ่งในกลุ่มของข้า ดังนั้นข้าจะให้เจ้าและฉีหลัวไปทำการทดสอบด้วยกัน การสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถ เย่หยวนตะลึงขึ้นเมื่อได้ยิน เขาไม่คิดเลยว่านางจะขอร้องเรื่องแบบนี้ เรื่องการทดสอบไม่เท่าไหร่ แต่ตัวเขาเองนั้นมีอคติกับพวกสมาคมนักหลอมโอสถมันมาตั้งแต่แรก ในชีวิตที่ผ่านมา ทั้งเขาและพ่อของเขาก็ต่างถูกเหล่าพวกสมาคมพวกนี้ดูถูกโดยตลอดในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ถูกต้อง ข้าต้องการให้เจ้าเข้าร่วมการสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถ และเจ้าจะต้องแสดงฝีมือทั้งหมดที่มีกับการทดสอบครั้งนี้ และเจ้าก็ไม่ต้องมาหลอกข้าด้วยว่าไม่มีฝีมือพอที่จะสอบ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ เฟินหลัวปิงรู้ดีว่าตอนนี้เย่หยวนมีฝีมือเหนือกว่าศิษย์ในด้านโอสถทุกคนในสำนัก และเนื่องจากพลังของเขาที่มีเพียงเท่านี้ทำให้เขาไม่สามารถปรุงยาระดับสูงได้ แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครรู้ว่าฝีมือในด้านโอสถของเย่หยวนนั้นเรียกได้ว่าอยู่บนจุดสูงสุดของศาสตร์แห่งโอสถไปแล้ว หากเขาได้ตำแหน่งอะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง บางทีเวลาที่เขาทำอะไรก็อาจจะสะดวกขึ้นมากกว่านี้ เย่หยวนไม่ได้ตอบรับเฟินหลัวปิงในทันที เขาได้เดินวนไปวนมาเพื่อชั่งใจสักครู่ และในที่สุดเขาก็หยุดเดินพร้อมกับพยักหน้า ได้ ข้าจะเข้าร่วม